เลือดมัน เหนียวครับ แกงหน่อไม้ครับผมหน่อไม้สดนะครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนาย studio นะครับผมครับมื้อนี้ก็มีเมนู บ้านๆครับอีสานบ้านเฮา แกงหน่อไม้สดนะครับนี่เลยครับกับบรรยากาศยามเช้านะครับยามเช้าครับ นี่ผมบ่ได้เฮ็ดเองหรอกครับ แม่ผมเฮ็ดให้ นะครับ บ่ได้ใส่กะทินะครับแกงหน่อไม้สดนะครับแบบบ้านๆลาวๆเฮานี่แหละครับ อุ้ยไก่ไก่ไก่ <laughs> ไก่พี่น้อง โอ้ยอย่ามากวนอย่ามากวนเด้อ ไก่นี่ก็ได้ เดี๋ยวบอกรสชาติครับ เข้มข้นครับ หอมผักอีตุนะครับแล้วก็ กระชายนะครับมีกระชายนะครับน้ำปลาร้านัวนัวมากนะครับ ไก่ก็มากวนครับพี่น้องครับ เลือดมัน เหนียวครับ โอ้ยเนาะ โอ้ยแสบไปใส่น้อง ลมเย็นขนาดครับ สุดยอดเลยครับ แต่ว่าแดดนะแต่ว่า ฝนมาตกหลายมื้อแล้วครับ มาเด้อครับผู้ใดมักแกงหน่อไม้ครับ บ้านๆนะครับบ่ได้เฮ็ดคลิปหยังยุ่งยากครับ ว้าย มา โอ้ยเนาะ มันไก่เจ้าของหรอกครับบ่ได้เลี้ยง ไก่มันดื้อ ครับ บรรยากาศหลังบ้านเช่นเคยครับ นะครับ พาเบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับ ช่วงนี้ก็บ่ทันได้เฮ็ดดอกนาเอ้ยบ่ทันหว่านดอกข้าวครับเหลืออีก 2-3 มื้อแล้วครับ สุดยอดเลย แกงหน่อไม้ แบบลาวๆครับ อันนี้หน่อไม้สดนะแกงหน่อไม้สด ข้าวเช้า มันจะมีอีกแบบนึงใส่กะทินะครับคล้ายๆหมกนะ หมกกระแสบเด้อพี่น้อง มีหลายแบบ แต่ละจังหวัดเฮ็ดบ่คือกันครับ <laughs> มื้อนั้นพา บ่าวหม่องไปอันนี้นะครับ ไปรีวิวร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เพราะว่า บ่าวหม่องก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะ ถ่ายกล้องก็บ่เป็นนะครับถ่ายหอดหัวคนแหม <laughs> นี่ถ่ายปากเนาะ ที่ผมก็บ่มีหยังหลายหรอกครับนะครับ หากินบ้านๆเฮ็ดกินบ้านๆ ว่างๆก็ออกรีวิวร้านอาหารจังซี่มันนี่ครับ นะ ช่วงนี้เขาออกกฎมาใหม่ครับมื้อนี้ ถ่ายหน้าคนบ่ได้บางเที่ยก็ต้องเบลอเอานะครับอ๋อจักสิได้จักสิว่าจังได แล้วรอเบิ่งกฎ ก่อน ครับ โอ้ลืมเอิ้นพี่น้อง เลยครับมาเลย กินจนสิอิ่มแล้ว แกงหน่อไม้บ้านเฮานี่แหละครับ หน่อไม้สด หน่อไม้ปลูก หน่อไม้ปลูกกันรู้ไหม หน่อไม้ปลูกครับ แซ่บเหมือนกัน ครับเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งจังมือครับเจ้าผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดจังได๋ ก็สิมีลูกโดดนำครับเนี่ย ลมเย็นขนาด เกือบเบิดถ้วยตัว หิวยำบักคักเลยครับ ว้าว โอ้สุดยอด มาเด้อครับมาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากแกงหน่อไม้ก็มาเบิ่งเด้อครับเด้อ สุดยอดเลยครับ ความ เข้มความนัวอหย่างต่างๆลงตัวครับ ถูกปากครับ ไข่ เอาไปกิน ไก่ครับ มันต้องออกเข้มข้นครับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้จะได้เลือด ก็ได้ลองเนาะ แม่ผมว่าแกงหน่อไม้ใส่ใบอีเลิศนี่ แซ่บครับ แซ่บหลายจนเบิดถ้วยแล้วครับ <coughs> อิ่มแล้ว ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่ก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามให้ด้วยและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุก FC นะครับทั้งใหม่และเก่าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลา บ๊ายบายครับ จบหลาย เกี่ยง